ออกง่ายมากค่ะ อนุมัติ อนุมัติไวมากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับมะตูมรถดีอุบลนะคะ วันนี้มะตูมมีส่งมอบรถนะคะ Toyota Yaris Ativ นะคะ ปี สองพันสิบแปด สีเทาสวยๆ คันนี้เลยนะคะ ไปส่งลูกค้าที่อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลเรานี่เองนะคะ เดี๋ยวมะตูมจะพาไปชมบรรยากาศการรับรถกันเลยค่ะ
ใช่ครับไอตัวนี้จะเป็น
ตอนนี้นะคะมะตูมก็ส่งมอบรถ Toyota Yaris Ativ คันนี้เรียบร้อยนะคะ อยู่บ้านพี่มิ้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาสอบถามพี่มิ้วว่าออกรถกับเต็นท์รถดีอุบลนี้ออกง่ายเอกสารยุ่งยากหรือเปล่า
ออกง่ายมากค่ะ อนุมัติ อนุมัติไวมากค่ะ แป๊บเดียวค่ะ <chuckles>
เอกสารเยอะไหมคะพี่
ไม่เยอะค่ะ ไม่ยุ่งยากค่ะ
ไม่ยุ่งยากเนาะ
ค่ะ
เซลล์บริการเป็นยังไงบ้างคะ
เซลส์บริการประทับใจมากค่ะ <chuckles>
<laughs> โอเค
ค่ะ
ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจออกรถกับเต็นท์รถดีอุบลนะคะ สามารถทักเข้ามาในเพจเต็นท์รถดีอุบลได้เลยนะคะ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า สี่ ห้า สาม แปด เรามีบริการรับเซ็นทำสัญญาฟรีถึงที่บ้านเลย แล้วก็ส่งมอบรถฟรีถึงที่บ้านเหมือนกันอ่าสำหรับวันนี้มะตูมกับพี่หมิวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่ามะตูมจะส่งมอบรถที่ไหนจังหวัดอะไรนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ